รู้สึก มีน้อยอกน้อยใจบ้างทำไมเราโดนรังแกทำไมเราโดนเพื่อนรังแกบ่อยจังเราทำอะไรให้เหรอหรืออย่างนี้ค่ะ
มีความน้อยอกน้อยใจครับ ที่ตัวเองมีจุดด้อยในด้านนั้นๆครับ
รู้สึกเครียดครับไม่อยากมาโรงเรียน แล้วก็ไม่อยากจะเข้าร่วมสังคมในโรงเรียน
ถ้าโดนรังแกแล้วบอกเพื่อนก็ได้ ไม่บอกเพื่อนก็บอกผู้ปกครองก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้เขารังแกไปเรื่อยๆอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้
อยากฝากว่า ไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวจะไปฟ้องครูให้ จะไปบอกผู้ใหญ่ว่า ให้ ดูแล เด็กของตัวเองให้ดีนะ เพราะว่ามารังแกเพื่อน ของเรา
ฝากถึงคนที่โดนรังแกนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจคำพูดค่ะ แล้วเราหลีกเลี่ยงออกมาดีกว่าค่ะ